สวัสดีครับ ผม Champ BMW นัทบาวเรียนมอเตอร์อุดรธานีนะครับ และที่อยู่ข้างๆผมนี้ก็คือ BMW 220i Gran Coupe M Sport ครับ ซึ่งมาพร้อมกับสีใหม่ชื่อสี Skyscraper Grey สำหรับสีนี้ จะเป็นเบาะภายในสีดำนะครับ แตกต่างจากรถสีขาวและก็สีดำที่เบาะข้างในจะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมจุดเด่นในรถคันนี้นะครับ ว่ามีออปชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ตามไปดูกัน มาเริ่มจากที่ตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW นะครับ โดยที่จะมีไฟ Daytime Running Light นะครับส่องเป็น รูปตัว C ตัวนี้นะครับ สวยงามทีเดียว รวมไปถึงตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าไตคู่ตัวนี้ก็จะมีเล่นสี ที่เป็นแบบเหมือนกึ่งอลูมิเนียมนะครับ ให้ความดุดันรับกับตัวกันชนหน้าที่เป็นแบบ M Sport นะครับ มาถึงตัว ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นลาย Double Spoke นะครับ ขนาด 18 นิ้ว ที่มาพร้อมกับยาง Bridgestone Run Flat นะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นขนาดที่เท่ากันนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็สัญลักษณ์ M Sport นะครับ รวมไปถึงตัว Comfort Access นะครับ ที่มีให้ในตำแหน่งมือเปิดด้านผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันที่เวลาที่เราออกจากรถแล้วก็เดินห่างออกไปเนี่ยรถจะทำการล็อกอัตโนมัติ รวมไปถึงเวลาที่เราเข้ามาใกล้ตัวรถครับ รถก็จะทำการเปิดล็อกให้อัตโนมัติครับ สะดวกสบายมากๆเลย นี่จะเป็นตัวล้อแม็กด้านหลังนะครับ แล้วก็มาถึงตัวไฟท้ายนะครับ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์ ใหม่นะของ ซีรีส์ 2 ตัวนี้ แล้วก็จะมีเส้นสีดำนะครับ คาดผ่านตรงกลาง แล้วก็มีโลโก้ BMW นี่นูนออกมานะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุด รวมไปถึงจะมี ท่อไอเสียออกเป็นท่อคู่นะครับ แล้วก็มี diffuser ตกแต่ง ช่วยเพิ่มอารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ยสามารถเตะเปิดได้นะครับ หรือว่าเราจะเปิดจากที่ตัว ฝาท้ายที่มีปุ่มเปิดอยู่ก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัว กุญแจรีโมทตัวนี้นะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดได้ด้วย โอเคมาถึงในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ 40 20 40 นะครับ เราสามารถพับ เพื่อรองรับกิจกรรมหรือว่าการเก็บของได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวจะพา เข้าไปลองนั่งที่ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ตัวนี้ภายในจะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น สี Skyscraper Grey นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวหรือว่าสีดำเนี่ยจะได้เป็นเบาะสีแดง เดี๋ยวผมลองนั่งเข้าไปนั่งข้างในนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามานั่งอยู่ที่ด้านในนะครับ ผมนี่สูง 178 เซนนะครับ เข้ามานั่งก็รู้สึกว่า อย่างน้อยศีรษะก็ยังไม่ชนนะครับ ก็นั่งได้นะครับ รวมไปถึงตัวหัวเข่านะครับ พื้นที่ตรงหัวเข่าเห็นหรือเปล่า กล้องมันจะจับแต่หน้าผมตลอดเลย <laughs> โอเค หัวเข่าก็ไม่ชนนะครับ รวมถึงศีรษะก็ไม่ชน เรียกว่าถ้าเกิดว่าต้องการนั่งโดยสารแบบ 4 คนนี้ก็สามารถนั่งได้นะครับ รวมไปถึงจะมีช่องแอร์ตอนหลังนะครับ มีช่องแอร์ตอนหลังนะครับ รวมแล้วก็มี พนักเท้าแขนด้านหลังพร้อมกับ ที่วางแก้วน้ำ2ใบนะครับ เรียกว่าแม้จะเป็นรถสปอร์ตคูเป้ 4 ประตูที่ขนาด ตัวรถไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าให้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายมาครบนะครับ นี่มาดู ดีไซน์การตกแต่งที่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะมี เส้นที่พาดผ่านตรงคอนโซลเนี่ยเราจะเรียกว่า Illuminate Boston นะครับ ซึ่งมันจะมีแสงไฟตอนกลางคืนออกมา รวมไปถึงพวงมาลัยแบบ M Sport เดี๋ยวผมจะพาย้ายไปนั่งที่ตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นที่หน้าจอดูนะครับ ว่าสามารถใช้ฟังก์ชันตัวไหนได้บ้างนะครับในนี้ และอีกหนึ่งจุดเด่นที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ในรุ่น Series 2 ตัวนี้ก็คือ กระจกขอบประตูแบบ frameless door นะครับ ก็คือจะไม่มี ขอบประตูนะครับ ทั้ง 4 บานเลย ช่วยเพิ่มความเป็นสปอร์ตได้มากขึ้นนะครับ เท่มากๆ ตอนนี้เราเข้ามานั่งในห้องโดยสารแล้วนะครับ สำหรับรุ่น M Sport ตัวนี้มาตรวัดเนี่ยจะเป็น BMW Live Cockpit Professional นะครับ ก็คือจะเป็น มาตรวัดดิจิตอลแบบเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ เป็นเวอร์ชัน ID7 นะครับ ตัวนี้รองรับการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย แล้วก็ เมนูเป็นภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายมากๆ แล้วเราก็ยังมีปุ่ม iDrive นะครับ ที่ช่วยควบคุมรวมไปถึงมีปุ่มทางลัดไปยังเมนูต่างๆนะครับ ตัวนี้เราสามารถตรวจเช็คสถานะรถยนต์นะครับ ได้จากที่หน้าจอเลยตรวจเช็คแรงดันลมยางนะครับ หรือว่า ระดับน้ำมันเครื่องยนต์นะครับ รวมไปถึง มีการแจ้งเตือนการผิดปกติต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ ทำให้ผู้ใช้งานนี้สามารถใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะครับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ สามารถใช้งานได้สะดวกเลย มาถึงไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือหลังคา Panoramic Glass Roof นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะปรับกล้องนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูเลยแล้วกัน ตัวนี้เราเปิด ม่านบังแดดออกไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Panoramic Glass Roof นะครับ ที่ยาวไปจนถึงตำแหน่ง ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ รวมไปถึง เปิดหลังคาเพื่อรับลมได้อีกด้วยนะครับ ช่วยสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารได้ดีมากๆเลย และสำหรับใครที่สนใจรถ Series 2ตัวใหม่นี้นะครับ สามารถแวะเข้ามาชมได้ที่โชว์รูม BMW นัทบาวเรียนมอเตอร์อุดรธานีนะครับ หรือจะติดต่อผมมาทาง Inbox หรือว่าทาง LINE ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความเอาไว้นะครับ แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง <laughs> เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 192 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 280 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ไม่ต่างจากรถเก๋งที่เป็น ทั่วไปเลยนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากๆ แล้วก็ให้อัตราเร่งที่ดีมากๆนะครับ ยังไง แวะเข้ามาชมรถที่โชว์รูมนะครับ แล้วก็มาทดลองขับกันได้ มาพร้อมกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 2,169,000 บาทนะครับ ได้ออปชั่นแบบจัดเต็มอย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับ ในราคาที่สามารถ เข้าถึงได้นะครับ ก็ ยังไงฝาก แวะเข้ามาดูกันนะครับ หรือว่ากดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผม Champ BMW นัทบาวเรียนมอเตอร์อุดรธานีต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ